ค่ะ โอ๊ย คอมเมนต์คือบ่ขึ้น สวัสดีค่ะ มาไลฟ์สดเล่น อัน ซามท่ารถรับส่งจ้า อยู่ผู้เดียวบ่มีหยังเฮ็ด คอมเมนต์ก็บ่ขึ้น สวัสดีค่ะน้องเคส สวัสดีค่ะ รถยังบ่มาติหนู ยังจ้า ประมาณเกือบๆ 7 โมงครึ่งจ้ารถมา สวัสดีจ้าลูกสาวคนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเคส สวัสดีค่ะ รถมากี่โมง อ๋อ มาเกือบๆ 7 โมงครึ่งจ้า เพิ่นไปรับบ้านอื่นอยู่ เพิ่นบ่ทันได้กลับมาจ้า สวัสดีจ้าคนสวย มารอรถรับส่งเหรอลูก แม่นจ้า กระเป๋าเดินทาง กระเป๋าใบนี้ทนทนจ้า หนูพายอยู่นี่ ใช้แต่ ม.2 จนว่า ม.4 พายไปนำซุหม้อง สบายดี น้องเกดกินข้าวเช้ายังจ้า ยังจ้า ไปเอาไปกินโรงเรียน หนูสิมักไปกินข้าวเช้าอยู่โรงเรียน เพราะว่าหนูกินยามมื้อเช้าอยู่เรือนหนูสิบ่ทันรถจ้า ขนาดหนูตื่นเช้าแล้วเดะ หนูตื่นมานึ่งข้าวตั้งแต่ตี 5 แต่ว่าคันหนูกินข้าวอยู่เรือนหนูก็บ่ทันรถคือเก่า อ้ายมาถึงยัง หนูมาฮอดแต่ตี 3 อันกว่าแล้วจ้า คือบ่ปลุกอ้ายมาส่ง ให้เพิ่นนอนซะจ้า เพิ่นมาฮอดดึก พี่ตุ้ยยังไม่ตื่นมาส่งน้องไปโรงเรียนเหรอลูก <laughs> ยังจ้า มื้อเช้า มื้อคืนเพิ่นมาฮอดดึก เกือบตี 4 จ้า เพิ่นมาฮอด สวัสดีจ้าลูกสาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ซ้ำรถมาจ้า มาไลฟ์สดเล่น เพราะว่าอยู่ผู้เดียว วัยรุ่นก็บ่ทันได้มาเปิดร้านจ้า สวัสดีจ้าน้องเคส สวัสดีค่ะ คอมเมนต์บ่ขึ้นหรือเพิ่นบ่เม้น <laughs> วันที่ 19 น้องตุ้ยน้องเคทไปลอยกระทงอยู่ไสจ้า เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อจ้า น่าจะเป็นวัดอยู่บ้านนี่มั้งจ้า น่าจะวัดอยู่บ้าน สวัสดีค่ะ หนูเคทคนสวย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอ้ายตื่นก็สิจอบน้องว่าซั้น <laughs> มื้อหน้าเฮ็ดคลิปอ้ายส่งน้องไปโรงเรียนแหน่เด้อจ้า อยากเห็นความน่ารัก ได้จ้า เดี๋ยวมื้อหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวสิบอกเพิ่นไว้ สวัสดีจ้า หนูเคทตั้งใจเรียนนะคะ จ้า สวัสดีจ้า หนูเคท สวัสดีค่ะ เฮ็ดหยังน้อครับ นั่งท่ารถรับส่งจ้า โรงเรียนอื่นไปเบิดแล้ว แต่ว่าโรงเรียนหนูบ่ทันได้มาอยู่ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ลูกสาวไปโรงเรียนแล้วเหรอคะวันนี้ ขอให้ลูกสาวมีแต่รอยยิ้มและความสุขนะคะ เรียนให้สนุกจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าน้องเคท สวัสดีค่ะ ถ้าลืมถ่ายคลิปลงให้เบิ่งแหน่เด้อจ้า ลอยกระทงปีแรก <laughs> จ้า จักสิได้ไปหรือบ่จ้า เดี๋ยวเบิ่งก่อน แต่ว่าน่าจะได้ไปอยู่มั้ง สวัสดีตอนเช้าจ้าน้องเคท สวัสดีค่ะ รถรับส่งหนูก็นานมากค่ะ หนูเคท มื้อนี้ถ่ายคลิปลงคลิปกับอ้ายแหน่ ตอนเลิกเรียน ได้จ้า เดี๋ยวตอนเลิกเรียนอาจจะถ่ายคลิปอยู่จ้า เดี๋ยวจะไปขนของ อาจจะถ่ายคลิปขนของ ขนเสื้อผ้ามาไว้เรือนคือจ้า อาจสิให้อ้ายลาวมาขนซ่อย <laughs> เดี๋ยวจะขนของมาไว้เรือนจ้า เพราะว่าแม่ไอ้บิ๊กมาก็สิให้เพิ่นไปอยู่เรือนอ้ายแพรวจ้า หนูก็สิออกมาอยู่เรือนกับย่า ยายทวดไปไสน้อ บ่มาส่งหลานสาว อยู่เรือนอาแพรวจ้า แต่ว่าหนูนั่งอยู่ร้านป้ารุณจ้า มาท่ารถอยู่พี้ วันศุกร์เรียนถึง 5 โมง ถ้าเอื้อยดาวไปรับให้ อ๋อ ถ้าเอื้อยดาวบ่ไปรับให้ตุ้ยไปรับหนูเคทนำเด้อจ้า อ๋อ ถ้าเอื้อยดาวไปรับให้ไปนำ หนูก็อ่านหลงหน้าหลงหลังแล้ว คันเพิ่นว่างเพิ่นก็น่าจะไปอยู่จ้า สู้ๆ นะตาเคท ตั้งใจเรียนนะ จ้า ตอนเย็นอย่าหนีเที่ยวนะหนูเคท <laughs> ตอนแลงน่าจะท่ากลับพร้อมรถรับส่งจ้า ก็สิประมาณ 5 โมงจึงสิได้ฮอดบ้าน สวัสดีลูกสาวคนสวยของ FC ระยอง อ่านคอมเมนต์มันไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วบัด เข้าโรงเรียนอยู่ไสน้อ โรงเรียนเลิงนกทาจ้า ตั้งใจเรียนนะคะหนูเคท สู้ๆ จ้า ขอบคุณค่ะ มื้อนี้ย่าก็ว่าสิขนของมาไว้เรือนจ้า ขนเสื้อผ้า ขนหมอน ขนหยังมาไว้เรือน แม่อ้ายบิ๊กสิมามื้อแลงจ้า เพิ่นไปผ่าตัดมา อ้าว คือเห็นบิ๊กว่าในคลิปว่าให้แม่ไปนอนออฟฟิศเด้อจ้า บิ๊กบอกว่าแม่อยากนอนผู้เดียวจ้า อาจจะบ่ได้ย้ายก็ได้จ้า ย้ายแล้วจ้า ย้ายของมาเรือนเบิดแล้ว ย่าว่าจะให้เพิ่นมาอยู่เรือน ย่าก็สิย้ายมาอยู่พี้จ้า อ้ายบิ๊กบอกในคลิปว่าให้แม่อยู่ห้องออฟฟิศค่ะหนูเคท เพราะมีห้องน้ำในตัวลูก อันนี้ก็บ่รู้คือกันเด้อจ้า แต่ว่าย่าน่ะว่าบ่ให้เพิ่นไปอยู่ผู้เดียว ให้เพิ่นมาอยู่เทิงเรือนจ้า สวัสดีค่ะ น้องเคท สวัสดีค่ะ อย่าลืมกินข้าวนะลูกสาวจะปวดท้องจ้า หนูสิมักไปกินข้าวเช้าอยู่โรงเรียนจ้า หลังเข้าแถวแล้วปึ๊บก็สิไปกินข้าวก่อนจั่งไปเรียน ตั้งใจเรียนนะหนูเคท เป็นกำลังใจให้อ้าย เป็นกำลังใจให้อ้าย สู้ๆ ทั้งสองคน ขอบคุณค่ะ เอารถขึ้นนั่นมาแท้ ตั้งใจเรียนนะลูกจ้า รอรอบ 30 จ้า เสียดายเมื่อคืนหนูเคทไม่ได้ไป บางคนมันก็บ่เข้าใจเด้อจ้าว่า หนูเรียนออนไลน์หนูคือบ่ไปไลฟ์สด มื้อวานนี้ก็ดาวไลฟ์สด ก็ยังมีอยู่จ้า คนมาเม้นนั่นเม้นนี่ หนูถึงสิเรียนออนไลน์ แต่ว่านอกสถานที่หนูก็ไปบ่ได้ล่ะจ้า เพราะว่าแบบว่า เรียนออนไลน์ แต่ว่าก็ยังแบบว่าต้องใช้สมุด ใช้หนังสือ ใช้โน้ตบุ๊กนั่นนี่ มันก็บ่สะดวกที่จะขนไปจ้า เพราะว่ามื้อหนึ่งเรียนแปดวิชา เทิงหนังสือเทิงสมุดก็ไปแล้วเกือบ 20 เล่ม บัดทีนี้ก็ต้องเที่ยวแบกโน้ตบุ๊ก เครื่องปริ้นอิหยังอีก ก็เลยเลือกที่จะบ่ไปจ้า ขนไปก็ไปเกะกะเพิ่น อีกอย่างคันหนูไปปึ๊บ ไปฮอดเขาเจ้าก็ซ้อม หนูก็สิเรียนบ่รู้เรื่องคือเก่า บัดนี้นี่คันหนูบ่เรียนปึ๊บ หนูก็สิขาดเรียน ขาดถิ่มซื่อๆ มื้อวานหนูก็ยังเข้าเรียนบ่ทันอยู่ ขนาดหนูอยู่เรือน ย้ายก็ดีจ้าน้องเคท เริ่มเรียนแล้วจะได้นอนเงียบๆ แม่นจ้า เพราะว่าลางมื้อเพิ่นก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ เพิ่นก็นอนดึก เยี่ยมมากหนูเคท เลือกถูกแล้วลูก ปล่อยผ่านลูก คนที่รักหนูจริงเขาต้องเข้าใจ แม่นจ้า หนูอย่าไปคิด อย่าไปสนใจ ตัวเราเรียนเขาบ่รู้ว่า อิหยังอะ บ่รู้หยังนำ ปล่อยไปโลดน้องเคท อ๋อจ้า <laughs> หนูอ่านหนูก็อ่านไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว ดีแล้วลูก เลือกเรียนก่อน แม่นจ้า น้องเคทย้ายมาอยู่บ้านแล้วบ่ อย่าเอายายทวดมาอยู่นำเด้อว่าซั้น ตอนแรกย่าว่ามื้อแลงน่าจะขนของมาไว้บ้านจ้า ก็สิมานอนเรือน อย่าไปสนใจคนเขาพูดลูก เราทำหน้าที่เรียนของเราให้ดีที่สุดก็พอ สู้ๆ นะคะคนเก่ง ขอบคุณค่ะ อยากเห็นหนูเคทใส่ชุดสวยสวยแบบโชว์ผิวบนเวทีน่าจะสวยแน่เลย แบบบางชุดหนูเคทไม่ต้องใส่เสื้อซับแขนยาวข้างในจ้า หนูอั่นบ่มักใส่เสื้อแนวนั้นจ้า หนูสิมักใส่แต่เสื้อแบบว่าเสื้อมีแขน เสื้อกีฬาอิหยังจั่งซี้ เสื้อยืดธรรมดา เสื้อบ่มีแขนบ่มีหยังนั่นหนูใส่บ่เป็น พวกเกาะอกจั่งซี้หนูก็ใส่บ่เป็นจ้า หนูบ่มัก หนูเป็นคนที่แบบว่าคันบ่มักคือบ่ใส่เลย บ่แตะพร้อม บ๊ายบาย ไปทำงานก่อนเด้อน้องเคท ท่าดูคลิปลอยกระทงปีแรกของคู่จิ้น <laughs> จ้า ปล่อยผ่านค่ะ หนูเคทสู้ๆ หนูทำถูกแล้วคนเก่ง จ้า ว่างๆ น้องเคทหาแต่งหน้าดูนะว่าซั้น คันออกนอกบ้านหนูก็แต่งอยู่จ้า ก็แต่งอันบางบาง อ้ายกลับมาถึงบ้านยังคะลูกสาว มาฮอดตอนเกือบตี 4 จ้า หนูเคทยังเด็กใส่บอดี้สูทด้วยดีแล้วลูก หนูอาจสิยังใส่ตลอดก็เป็นได้จ้า แบบว่าใส่แบบตลอดเลย เพราะว่าหนูบ่ใส่เสื้อแบบว่าบ่มีแขน พวกเกาะอกพวกจั่งซี้หนูบ่ใส่ สู้ๆ นะคะน้องเคท เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนเช้าค่ะ แม่ก่อนรอใส่บาตรค่ะลูกสาว อ้ายมาตอนเย็น ค่อยกลับมาไลฟ์สดกับอ้ายนะลูกสาวจ้า ตอนแลงอาจจะถ่ายคลิปนำอ้าย อั่น เลาอยู่จ้า ถ้าเกิดว่าอ้ายเลาว่าง คลิป โอ้ วันนี้อยากเห็นคลิปหนูเคททำกับข้าวกับอ้ายแท้ หนูชวนเพิ่นอยู่จ้า ชวนเพิ่นเฮ็ด อั่น คลิปเฮ็ดขนมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวท่าเพิ่นว่างก่อนจ้า ชอบน้องเคท <laughs> ขอบคุณค่ะ แม่ดีใจที่เห็นหนูเลือกการเรียนเป็นหลัก ตั้งใจเรียนนะลูกจ้า แต่งตัวแบบพี่ดาวน่ารักดี คือจั่งเอื้อยดาวจั่งซี้หนูก็ใส่อยู่จ้า แต่ว่าคันแบบว่าเสื้อแบบบ่มีแขนสายเดี่ยวอิหยังจั่งซี้หนูใส่บ่เป็น คือเอื้อยดาวนี่ก็ยังพอใส่อยู่จ้า <laughs> ปีนี้ไปลอยกระทงกับอ้ายปีแรก ทำคลิปด้วยนะลูกจ้า ตั้งใจเรียนนะลูกจ้า หนูเที่ยวเหลียวเบิ่งรถ หนูย้านรถรับส่งมา <laughs> เพิ่นบ่เห็นหนูเพิ่นสิไปก่อน เพลงสาว ม.ปลาย คำว่ารักของดอกอ้อทุ่งทองนะ ขึ้นรอบ 20 นี้ แม่รอฟังอยู่ เพลงหยังน้อบัดนี้ หนูคือบ่เคยฟัง เดี๋ยวหนูขอไปฟังก่อนเด้อจ้า โอ้ แม่นรถรับส่งมา ไอ้ตึงเลาบีบแตรใส่จ้า นึกว่า อั่น รถรับส่งมา อย่าลืมกินข้าวเช้าด้วยนะหนูเคท ข้าวเช้ามีประโยชน์จ้า หนูกินอยู่ แต่ว่า ไอ้หลังเข้าแถวแล้วจ้า รถคือมาช้าแท้น้องเคท เพิ่นก็มาส่ำนี้ปกติจ้า ลางมื้อแฮ่งมา 7 โมง 40 พู้น แต่ว่าก็ยังไปทันเข้าแถวคือเก่า ตอนนี้จักโมงแล้ว 7 โมง 26 ยังบ่สายดอกจ้า ส่ำนี้ ปกติมันก็มาส่ำนี้ หนูลักขาตั้งกล้องป้ารุณนะ
ว้าย
หนูเห็นมันวางอยู่หั้น หนูเลยหยิบมา
ของสาธารณะ
สาว ม.ปลาย ยาย คำว่ารักของดอกอ้อทุ่งทอง เพราะถ้าหนูร้องเพลงนี้คนชอบมาก เดี๋ยวหนูขอไปฟังก่อนเด้อจ้า หนูก็ยังบ่เคยได้ยินคือกัน พี่ติดตามน้องเคนะคะ ชอบมากจ้า น่ารัก น้องตุ้ยก็น่ารักจ้า ขอบคุณค่ะ ไอ้ตุ้ยมาฮอดบ้านยังหนู มาฮอดเกือบตี 4 จ้า น้องเคทเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดหยัง เฮ็ดคลิป ไอ้ตุ้ยเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งแหน่จ้า แล้วให้น้องเคทชิม โอ๊ย จะกินได้บ่น้อ <laughs> เมื่อคืนได้ยินนายห้างพูดถึงหนูด้วยนะว่าซั่น เห็นในกลุ่มเพิ่นอันนี้มาให้เบิ่งอยู่จ้า เพราะว่าหนูบ่ได้อยู่ในกลุ่ม หนูก็บ่ได้เบิ่ง ถึงโรงเรียนว่างๆ ช่วงพักโทรให้กำลังใจอ้ายแหน่เด้อ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ ให้กำลังใจกันจ้า จ้า อยู่โรงเรียนเพิ่นก็โทรมาอยู่จ้า โทรมาถ่ายคลิป <laughs> พากันโทรมาถ่ายคลิปอันนั้นนี่ มื้อวานอยู่บ้านเพิ่นก็โทรมาถ่ายคลิปจ้า มื้อวานนี้ สวัสดีสาวน้อย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิปิดไลฟ์แล้วจ้า คิดว่ารถน่าจะกำลังมา แม่เป็นกำลังใจให้เด้อ มือกลองน้ำมันบ่พอ เพราะว่าหนูยังน้อย จักหน่อยหนูต้องเก่งอยู่แล้ว หนูบ่เข้าใจ <laughs> สวัสดีจ้ะน้องเคท สวัสดีค่ะ น้องเคทร้องเพลงสาวรำวงของวงกระท้อน เข้าไปดู ร้องมันเต้นสนุกค่ะ ลูกลองเข้าไปดู เดี๋ยวหนูจะเข้าไปเบิ่งเด้อจ้า หนูละเหลียวนำแต่รถรับส่งย้านเพิ่นมา สวัสดีจ้ะน้องเคท สวัสดีค่ะ รักนะหนูเคท ตั้งใจเรียนนะคะ จ้า แม่เฮ็ดหยังอะ เอาของมาตากบ่
ของมาตากอยู่โรงเรียนบ่
จ้า สวัสดีจ้า น่ารักจัง ขยันไปโรงเรียน ตั้งใจเรียนนะคะ เก่ง รอ ตั้งใจเรียนนะคนเก่ง รอดูรอบ 30 อยู่จ้า รักและเป็นกำลังใจให้ สู้ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไลฟ์นี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า รถรับส่งมาแล้ว <laughs> ฟ้าวเด้อบัดนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สด เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้เบิ่งใหม่จ้า ไว้พ้อกันไลฟ์หน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย